สวัสดีเด็กๆม.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูแพนก็ไม่ได้สอนอะไรมาก ครูแพนจะมาบอกแนวข้อสอบของเราที่เราจะต้องได้สอบกลางภาคกัน อย่างอื่นเลยเดี๋ยวครูบอกแนวคณิตพื้นฐานก่อนนะ คณิตพื้นฐานเราเรียนอะไรไปบ้างเนี่ย พื้นฐานครูแพนจะออกแค่เรื่องสถิติกับเส้นขนานมาดูสถิติก่อนครูแพนออกอะไรบ้าง สถิติครูแพนออกค่ากลางของข้อมูล ค่ากลางของข้อมูลจำได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง ค่ากลางของข้อมูลจำได้ไหมมีอะไรบ้าง 1 ครูจะให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหนูสามารถเขียนสูตรได้เลยว่า x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n หนูเขียนสูตรแบบนี้ให้ครูก่อนนะคะ แล้วหนูค่อยแสดงวิธีทำนะ ใครเขียนสูตรมาครูให้คะแนนไปก่อนเลย โอเคไหมส่วนข้อ 2เดี๋ยวครูอธิบายก่อนซิกมาx bar มันแทนคำว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตซิกมา x หมายความว่าเป็นผลรวมของค่า x เช่น x ครูแพนให้มาเป็น 1 2 3 หนูก็เอา1บวก2บวก3แค่นี้ก็คือเป็นซิกมา x ส่วน n ก็คือจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูล หนูก็ต้องนั่งนับว่าข้อมูลครูแพนให้มาทั้งหมดกี่ข้อมูล เช่นครูแพนให้มา 1 2 3มี 3 ข้อมูล เพราะฉะนั้นหนูแทน n เป็น 3 หนูก็คิดเลขมาหนูก็จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้ว ต่อไปค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานเนี่ยระวังโจทย์หลอก เราต้องนำข้อมูลมาเรียงก่อนอย่างแรกเลย ต้องเรียงข้อมูล จากน้อยไปมากซะก่อน เพราะถ้าไม่เรียงเนี่ยอาจจะตอบผิดได้ ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน จากนั้นหาตำแหน่งจากนั้นพวกเราต้องหาตำแหน่งนะตำแหน่งมัธยฐาน สูตรก็คือเท่ากับอะไร n บวก 1 หาร 2 n คือจำนวนทั้งหมด หนูก็ต้องนับว่าข้อมูลมีทั้งหมดกี่ข้อมูล ถ้าเป็นข้อมูล 10 ข้อมูล 10 บวก 1 เป็น 11 หาร 2 เป็น 5.5 5.5 ในที่เนี้ยไม่ใช่คำตอบ แต่หนูต้องไปเอาข้อมูลตัวที่ 5.5 มาตอบ ตัวที่ 5.5 มีไหม ไม่มี หนูต้องเอาข้อมูลระหว่างตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 มาบวกกันแล้วหาร 2 แล้วค่อยตอบ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูเขียนหาตำแหน่งมัธยฐาน แล้วก็เขียนเป็น n บวก 1 แทนค่าให้ครู โอเค ครูให้แล้วครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าหนูจะทำไม่ได้ ครูอาจจะให้แค่ครึ่งหนึ่งในการเขียนสูตร ต่อมาข้อ 3 ข้อ 3 เนี่ยเป็นฐานนิยม ฐานนิยมง่ายๆ ไม่มีสูตร เราก็ต้องเอาจำนวนที่ซ้ำมากที่สุดตอบ แต่ระวังโจทย์หลอกนะ บางข้อไม่มีฐานนิยม บางข้อมี เช่นอะไรบ้าง ถ้าเกิดครูแพนบอกว่า 1 1 1 2 3 4 5 หนูตอบอะไร ฐานนิยมซ้ำมากที่สุดคือ 1 ตอบ 1 ถ้าเกิดครูแพนมี 1 1 1 2 3 4 5 5 5 อ่ะ หนูก็ตอบ 2 ข้อมูลเป็น 1 กับ 5 แต่ถ้าเกิดข้อมูลเป็นแบบ 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 แบบนี้ถือว่าไม่มีฐานข้อมูลนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน แบบนี้ถือว่าไม่มีฐานข้อมูลอะไร ไม่มีฐานนิยม โอเคปะ แบบนี้ถือว่าไม่มีฐานนิยม โอเคนะ อันนี้คือเลขหลักในส่วนแรก ส่วนที่2จะเป็นการหาเส้นขนาน เส้นขนานเราเรียนไปแล้ว เส้นขนานหาค่า x หาค่า x เดี๋ยวครูหาตัวอย่างโจทย์แป๊บหนึ่ง รอครูแป๊บ เส้นขนานหาค่า x นี่คณิตเพิ่มเติม หาค่า x เช่น ครูแพนมีรูปหนึ่งรูป มันขนานกัน แล้วก็มีเส้นตัดตรงนี้ จึ๊บ ครูบอกว่าอันนี้มุม x มุมนี้ 65 แล้วครูก็ถามหา x หนูก็ตอบได้เลยว่า x เท่ากับ 65 แล้วเขียนเหตุผลด้วยว่าเพราะเป็นมุมแย้ง โอเคนะ แต่ถ้าเกิดข้อไหนที่มันยากกว่านั้น เช่น อ่ะ มุมนี้ครูแพนเป็น x บวก 10 มุมนี้ครูแพนได้ 80 หนูต้องทำไง หนูต้องเขียน x บวก 10 เท่ากับ 80 แล้วก็แก้สมการให้ครู x เท่ากับ 80 ลบ 10 x เท่ากับ 70 แบบนี้ อย่าลืมเขียนองศาด้วยนะเด็กๆ เขียนหน่วยใส่หน่วยให้ด้วย ถ้าไม่ใส่องศาครูแพนหักคะแนนนะคะ ครูแพนบอกในนี้แล้วนะ ถ้าไม่ใส่องศาครูแพนหักคะแนนนะ อ่ะ อันนี้คือจบในส่วนของคณิตพื้นฐาน มาดูคณิตเพิ่มเติม คณิตเพิ่มเติมครูเคยบอกหนูไปแล้วว่าให้พวกหนูอ่ะไปฝึกแยกตัวประกอบ คณิตเพิ่มเติมจะเป็นการแยกตัวประกอบหมดเลย 20 ข้อ อ่ะ 20 ข้อ แต่ 10 ข้อแรกจะเป็นการแยกตัวประกอบแบบข้างหน้า x เป็น 1 อ่ะ 10 ข้อ ก็คือแยกตัวประกอบ โดยหน้า x เท่ากับ 1 เช่นอะไรบ้าง เช่นนะครูแพนยกตัวอย่างนะครูแพนก็ไม่รู้เหมือนกัน x กำลังสองลบ 2x บวก 1 อ่ะเราก็เขียนแสดงวิธีทำเป็นแยกเป็น2วงเล็บ หน้าคูณหน้าได้ตัวหน้า หลังคูณหลังได้ตัวหลัง เห็นไหมพจน์กลางเป็นลบ เพราะฉะนั้นติดลบ เพราะฉะนั้นได้ x ลบ1คูณกับ x ลบ1หนูต้องแสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ 10 ข้อแรก จะประมาณนี้ แต่อาจจะยากกว่านี้ ส่วน 10 ข้อหลัง อีก 10 ข้อก็เป็นการแยกตัวประกอบเหมือนกัน แยกตัวประกอบ โดยหน้า x ไม่เท่ากับ 1 และ เช่นอะไรบ้าง เช่น อ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะ สักข้อหนึ่ง เช่น 3x กำลังสองบวก 4x บวก 1 อ่ะ ข้างหน้าตรงนี้ไม่ใช่ 1 แล้วใช่ป่ะ อันนี้ข้างหน้าเป็น 1 ข้างหน้านี้ไม่เป็น 1 แล้วเราก็แสดงวิธีทำ อ่ะ เขียนวงเล็บมา 2 วงเล็บเลย หน้าคูณหน้าได้ตัวหน้า เพราะฉะนั้นแบ่งเป็น 3x 3x 1 อ่ะ แสดงว่า 1 คูณ 1 เครื่องหมายเป็นไง ตรงกลางเป็นบวก เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นบวก ลองตรวจคำตอบสิ อ่ะ ถ้าเกิดหนูเขียนตรวจคำตอบในข้อสอบครูแพนก็อนุญาตนะ อนุญาต ใครจะเขียนตรวจคำตอบเขียนได้เลย พจน์กลาง อ่ะ ใกล้คูณใกล้เป็น 1x ไกลคูณไกลเป็น 3x ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลจะได้พจน์กลาง 1x บวก 3x ได้ 4x จริงไหม จริง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3x บวก 1 คูณกับ x บวก 1 ข้อสอบครูแพนก็จะมีประมาณนี้นะ คณิตเพิ่มเติมมี 20 ข้อ ส่วนคณิต พื้นฐาน จะมีสถิติมีประมาณ 6 ข้อ 6 ข้อ ส่วนเส้นขนาน เดี๋ยวครูแพนดูให้แป๊บหนึ่ง เส้นขนานครูแพนจำได้ว่า มี 4 ข้อ เส้นขนานมี 4 ข้อ อ่ะ ทำให้ได้นะ แล้วครูแพนก็หวังว่าเด็กม.2 จะทำข้อสอบครูแพนได้นะ อย่างน้อยก็ได้เกินครึ่งน่ะ สู้ๆนะคะ ก็ไปทบทวนกันมาดีๆนะ อ่ะ วันนี้ครูแพนสอนแค่นี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย